สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ อยากจะมาแนะนำรถหายากอีกหนึ่งคันนะครับ ผมว่า หลายๆท่านเนี่ย ไม่มีอ่ะ <laughs> ผมว่า นะครับ คันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ GL450 นะครับ CDI นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4,000 cc นะครับ 330 แรงม้านะครับ สำหรับสายลุยนะครับ หลายๆท่านทั้งหลายนะครับ โอ้โห ผมว่าขับมันเลยแหละสำหรับใครที่จะไปลุยป่านะครับ ใครที่จะไปลุยทะเลทรายนะครับ เหมือนที่ ดูไบนะครับ ที่เขาขับรถลุยทะเลทรายกันก็รุ่นนี้แหละครับ คันนี้เลยผมบอกว่ามันสะใจมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบสายลุยๆหน่อยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี 2011 นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,690,000 บาท คุ้มมากๆ ป้ายแดงเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าเป็น 10 ล้านนะครับสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ราคาสามารถจับต้องได้แล้วนะครับ ราคาไม่รุนแรงนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพกันนะครับว่า GL450 คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูนี่เลยนะครับโอ้ สีเดิมๆเลยนะครับ สภาพกริบๆเลยนะครับ ไฟนะครับไม่มีเหลืองนะครับ นะครับ ให้ชมทางด้านล่างนะครับ นี่เลยนะครับ แต่เดี๋ยวพาไปชมล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้ ใหญ่มากๆนะครับ ให้มาขนาดขอบ 21 นะครับ ลุยสบาย สมรรถนะสูงมากนะครับคันนี้ สภาพของล้อแม็กนะครับ ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้า บางคนไม่ซีเรียสก็แทบจะไม่เห็นเลยครับ แต่ถ้ามานั่งมองอย่างนี้เห็นแน่นอนนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ เข้ามาดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะใหญ่มากๆนะครับสำหรับใครที่ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าอยากลุยขนของไปได้เยอะๆนะครับ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค แล้วก็ภายในนะครับ ตัวเบาะนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ได้หนังแท้นะครับ กลิ่นเขาหอมมากนะครับคันนี้ เป็นหนังเฉพาะของเขานะครับ โอเค ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวรถขับ4นะครับ เดี๋ยวดูคอนโซลตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกนะครับ ปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ รถคันนี้วิ่งแค่ 88,000 เองนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วคอนโซลตรงนี้นะครับบุเป็นวัสดุบุนุ่มด้วยนะครับ วัสดุเป็นเนี่ยครับ เป็นหุ้มหนังอีกทีหนึ่งนะครับ เบาะด้านข้างคนขับนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกนะครับ มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ ดูได้เลยไม่มีแตกนะครับ สภาพสวยมาก สำหรับท่านใดที่อยากจะมาชมรถเองนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ โชว์รูมของเรานะครับ โชว์รูม asawayont นะครับ อยู่ตรงบริเวณ เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ ข้างโรงเรียนเลิศล่านะครับ สังเกตง่ายเลยนะครับ จะมีโชว์รูมใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างโรงเรียนเลิศล่าเลยนะครับมาดูแถว2กันบ้างนะครับ เบาะไม่มีแตกนะครับ ตรงนี้ไม่มีแตกผนังแผงประตูนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ปกติเลย ตรงนี้ก็ไม่มีแตกนะครับ เบาะแถว2นะครับ ปกติเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะครับ สามารถขึ้นลงได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังกันว่า แถว3เนี่ยมีอะไรว้าวนะครับ แล้วก็แถว2นะครับ มีหน้าจอด้วยนะครับผม สามารถดู DVD ได้นะครับ แล้วก็นี่คอนโซลแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับผม เป็นไงมองจากแถว2มาแถว3นะครับ แถว3เนี่ยก็จะสูงเอ้ยแถวโทษทีครับ แถว2เนี่ยก็จะสูงขึ้นมา จากเดิมมากกว่า แถวแรกนะครับ ซึ่งเวลาวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะนั่งมองได้ดีมากๆเลยนะครับ บวกกับนี่เลยเห็นไหมมีซันรูฟตรงนี้ด้วยนะครับ แถว2ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่ามีช่องแอร์อยู่ทางด้านบนนะครับ มืดน่าจะไม่เห็นนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็มาชมรถเองได้นะครับ โอเค เบาะแถว2นะครับ ไม่มีแตกนะครับ ฝั่งนั้นก็ไม่มีแตกเลย ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ ตรงนู้นก็ไม่มีแตกนะครับ มีจอให้เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมแถว3กันต่อนะครับ ให้ดูนี่ได้เลย นะครับ GL450e คันนี้นะครับ ปี 11 นะครับผม ราคาอยู่ที่ 2,690,000 บาทนะครับ คุ้มมากๆ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ ป้ายแดงเป็น 10 ล้าน บอกเลย โอ้โห นะครับ นี่เลย มีด้านท้ายนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ มี 4MATIC อยู่นะครับ แล้วก็โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็ GL450e CDI นี่เลยนะครับ เวลาเปิดท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ นี่เป็นไง ขึ้นมาเก๋ๆนะครับ ง่ายๆแต่สำหรับคุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับ เท่ๆนะครับ ไม่ใช่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะครับแถว3นะครับ ก็เป็นเบาะสามารถนั่งได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเบาะให้ดูนะครับ คันนี้ยกง่ายมากๆ มีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับ แค่กด ปึ๊บนี่เห็นไหม เบาะขึ้นมาแล้ว เป็นปรับไฟฟ้านะครับ2ฟากเลย ฝั่งนี้ก็ปรับขึ้นมาได้ โอ้โหเป็นไง เก๋มากๆไฮโซสุดๆนะครับ อ๋อพับลงพับลง ผมเล่นอยู่ทั้งวันนะเนี่ย <laughs> รู้สึกดี ใครไม่เชื่อผมมาลองปรับเองนะครับ มาลองทำเองดีกว่านะครับ สนุก ไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็เวลาปิดนะครับ ก็กดตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยแหละ กดค้างไว้แป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค กดลงแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับโช้คไฟฟ้า โหเป็นไง เก๋สุดๆนะครับ ยังไงก็ฝาก GL450 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดสุดๆนะครับ ป้ายแดงคันนี้ เป็น 10 ล้านน่ะแต่ตอนนี้เหลือแค่ 2,690,000 บาทสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ใครที่เล็งอยู่ ผมว่าคุ้ม คันนี้ตอบโจทย์ เอาไปใช้เถอะ ไม่ผิดหวัง